ก่อนจะอาบน้ำเช้าเย็นต้องคลีนซิ่งผิว แต่วันนี้พิเศษที่สุดเราจะไม่ใช้ตัวนี้ค่ะทุกคน เราจะใช้เป็น อุ๊ย คู่นี้แทนในการคลีนซิ่งผิว วาสลีน เบบี้ออยล์ เบบี้ออยล์ วาสลีน อันดับแรกก็จกวาสลีนออกมา เราจะใช้ประมาณเท่านี้ เท่านี้ต่อหนึ่งครั้งในการคลีน หลังจากนั้นก็นี่ เหยาะเบบี้ออยล์ลงไป ตึ๊ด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  คลีนได้หมด ไม่ว่าจะแมตต์ หลังจากนั้นก็ผสมให้มันเข้ากัน ชึบ เสร็จแล้วก็ลงไปเลย บอกเลยว่าสูตรนี้คลีนได้หมด ไม่ว่าจะฝั่งลึกฝั่งนอกฝั่งใน ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร ลิปแมตต์ เครื่องสำอางติดทนแค่ไหน สูตรนี้คือเอาอยู่ พร้อมกับบำรุงผิวนวดวนไปเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน คือสภาพหน้าที่เราคลีนผิวเสร็จแล้ว 1 นาทีคือทั่วใบหน้า สิ่งที่หลายคนกลัวคือความอุดตันใช่ไหม วิธีแก้ เตรียมสำลีชุบน้ำสะอาด แล้วบีบออกแบบนี้ หลังจากนั้นใช้สำลีที่เราชุบน้ำสะอาดเช็ดปาก นี่ ดูผลที่ได้ค่ะทุกคน เห็นไหม เห็นชัดไหมนี่ สำลีดำมาก เมื่อคู่แรกสำลีดำมาก เราก็ต้องต่อด้วยคู่สอง นี่ค่ะทุกคน เพียงแค่ใช้สำลีชุบน้ำสะอาดแล้วเช็ดคราบวาสลีนแล้วก็น้ำมันที่เราทำการคลีนผิวไป แล้วก็ไปล้างหน้าด้วยโฟม และสบู่ที่มันสามารถขจัดคราบได้ คือสบู่ล้างหน้าของเราได้เลย แค่นี้ก็หมดปัญหา หายห่วงคราบวาสลีนแล้วค่ะทุกคน